อันนี้เป็นกลุ่มแจ้งเตือนรถหายผ่านไลน์นะครับ ก็อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวบอร์ด Wi-Fi เนาะ ตัวบอร์ด Wi-Fi เนี่ยอันนี้ของน้องนะครับนี่ของผมแต่มันเหมือนกันนั่นแหละนะครับเดี๋ยวตอนส่งกลับจะจะเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็โมดูล จี พี เอส นะครับแล้วก็โมดูลรีโมทเนาะ buzzer นะครับเซนเซอร์สั่น เซนเซอร์เอียงแล้วก็โมดูลรีเลย์นะครับ จอนี่มีหรือไม่มีก็ได้นะครับกรณีถ้าไม่มีเนี่ย ผมสั่งปริ้นผ่าน serial monitor ให้แล้วนะครับ แต่ถ้ามีเนี่ยก็ จะได้เห็นภาพนะครับเอามาต่อจะได้เห็นภาพเนาะ คำสั่งนะครับก็คือสามารถส่งพิกัดผ่านไลน์ได้นะครับแล้วก็ รับค่าจากเซนเซอร์สั่นและเอียงนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะ อ่ะแล้วก็ปลดล็อกผ่านรีโมทได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ ก็ บรรทัดแรกนะครับก็คือ รับค่าจาก จี พี เอส นั่นเองนะครับ อันเนี้ย เลขที่มันดิ้นๆอยู่เนี่ยแปลว่า จี พี เอส ยังทำงานปกติอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา สายหลุดสายหลวมหรือว่าอะไรเนี่ย ไม่ทำงานเนี่ยก็เลขตัวเลขมันก็จะไม่มีข้อมูลจาก จี พี เอส ส่งมานะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ เราเสียบคืนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจับดาวเทียมได้เนี่ยมันก็จะ ขึ้นพิกัดนะครับ อ่า จี พี เอส นี่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะอ่าทีนี้มาดูในส่วนของ เซนเซอร์บ้างนะครับ V เนี่ยย่อมาจาก vibrate เนาะฟันสั่นเซนเซอร์สั่นนั่นแหละนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าเรากดเออถ้าเราสั่นมันเนาะ นะครับมันจะขึ้นว่าเป็นหนึ่งเห็นไหมครับ นะครับอ่าถ้าสั่นก็จะเป็นหนึ่งเนาะ นะครับ แล้วก็เอียงนะครับเอียงเนี่ยอันนี้คือแกน x กับแกน y นะครับศูนย์กับสองนั่นเองนะครับลบสองเป็นแกน y นะครับ ถ้าเกิดว่าเอียงมากๆเนี่ยก็ ก็จะขึ้นมากนะครับถ้าเอียงน้อยๆก็จะขึ้นน้อยนะครับเราก็จะเอาค่าพวกนี้แหละ ไปใช้ในการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก็ไปเลือกเองในโค้ดนะครับไปแก้เองนะครับว่าจะเอาค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะแต่ผมใช้ถ้าเกิดว่ามันเท่ากับสองเนี่ย อันนี้เป็นลบสองนะแต่ถ้ามันเท่ากับสองเนี่ยก็จะให้มันเตือนนะครับส่วนการสั่นถ้าเป็นหนึ่งก็จะให้มันเตือนนะครับส่วนรีโมทนะครับพระเอกของเราเนาะรีโมทเนี่ยกดไว้ติดเลยนะครับ ต้องต้องออกมาจี้ใกล้ๆก่อนนะครับอันนี้ผมจี้ใกล้ๆเนาะ สังเกตตรงตัว R นะครับผมจะกดค้างนะ นะถ้ากดค้างจะเป็นหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามันมีไม่มีสัญญาณรีโมทเนี่ย เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้การใช้งานนะครับก็คือ เหมือนรีโมทรถยนต์นั่นแหละก็คือกดครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นล็อกกดครั้งหนึ่งก็เป็นปลดล็อกนะครับ ถ้าล็อกเนี่ยก็จะมีเสียงสองตืดนะครับ แล้วก็ถ้าปลดล็อกเนี่ย ก็จะ มีเสียงตืดเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าปลดล็อกอยู่เนี่ย มันจะ ไม่ทำงานนะครับหมายความว่าเซ็นเซอร์ทำงานนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าไม่เตือนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราล็อกเนี่ย นะครับถ้าเราล็อก แล้วเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ ครับเขาก็จะเตือนมานะครับ ลืมส่งสติ๊กเกอร์เลย อ่าเขาจะเตือนติ๊ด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 อย่างนี้เลยนะครับ เจ้าของเนี่ย เจ้าของต้องมาปลดก่อนนะครับ แน่เจ้าของปลดล็อกละเออรีเลย์ทำงานด้วยไหม อ่าก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ถ้าเราล็อกใหม่ เราล็อกใหม่เราเอียงบ้างนะครับ เอียง ครับอ่าครับ เขาเตือนมานะครับว่าเอ่อ alert เอ ดี เอ็กซ์ วาย มากกว่าสอง นะครับข้อความตรงนี้ไปเปลี่ยนเองได้นะครับ แล้วแต่ นะครับเออสั่นมาอีกแล้วนะครับ สั่นก็มาเนาะอ่า สั่นมาอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอียงอ่า เอียงมาครับ ประมาณนี้นะครับ ส่งไลน์ไป ก็เจ้าของก็ต้องมาปลดล็อกนะครับ รีเลย์ก็เปลี่ยนได้นะ เป็น high เป็น low เอาแล้วแต่แล้วแต่นะครับ ไปเปลี่ยนเองในโค้ดได้ น้องก็พอจะเขียนโปรแกรมเองเป็นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับ คำสั่งของน้องนะครับมีรีโมทปิดเปิดเซนเซอร์ ส่งไลน์ได้นะครับ เมื่อมีการขยับหรือสั่น แล้วก็สามารถส่งพิกัดผ่านไลน์ได้นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ ตามที่สั่งมา เนาะ เดี๋ยวบอร์ดจะเปลี่ยนให้นะครับไอ้บอร์ดเนี้ยเนี่ยมันต้องเสริมด้วยไอ้ ไอ้นี่อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันควบกับไอ้นี่ไม่ได้นะครับ ต้องเสริมด้วยตัวนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของ Serial Monitor นะครับ Serial Monitor ก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ค่าของเซนเซอร์เนี่ย อันนี้ผมปิดไว้ก่อน แต่ว่า ในโค้ดอ่ะมันมันจะมีโชว์เหมือนจอเลยนะครับว่า เออเออประมาณนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูเองเนาะ โอเคครับ